สวัสดีครับวันนี้เราพบกับช่องตั้มบ้านๆครับผมวันนี้ผมจะมีเมนูพิเศษครับผม วันนี้เราไปดูเมนูใน TikTok มาแล้วผมเห็นว่ามันน่าทำกินครับผม วันนี้ผมจะทำพุดดิ้งขนมปังครับผมผมจะทำตามแบบ ของผมนะครับแล้วก็ จะทำตามว่าหน้าตาจะเหมือนใน TikTok หรือเปล่าครับผมวันนี้ผมแนะนำเมนูครับ พุดดิ้งขนมปังครับผมก่อนอื่นครับผมมีส่วนผสมว่ามีอะไรบ้างครับ วันนี้ผมจะใช้ไข่ไก่ประมาณห้าฟองครับผมแล้วก็น้ำตาลทรายประมาณสักสี่ช้อนโต๊ะครับผมแล้วก็ขนมปัง นมข้นหวานแล้วก็นมสดครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันได้แล้วครับ ก่อนอื่นครับผมผมจะนำขนมปังครับผมมาแกะแล้วก็ฉีกเป็นชิ้นใส่เครื่องปั่น นะครับผมทำการปั่นให้ละเอียดครับผม ทำการมาฉีกให้เป็นชิ้นเล็กๆครับฉีกเข้าไปเลย ใส่เครื่องปั่นครับ เดี๋ยวจะมาลองดูกันว่า <laughs> มันจะออกเป็นหน้าตาเป็นแบบไหนครับผม เดี๋ยวผมจะทำการใส่นมสดประมาณสักสี่ช้อนโต๊ะครับผมใส่ไปเลยครับ แหม ยอด ข้นมาก แล้วแต่นะครับใส่ตามใจชอบเลยครับผมจะเอาหวานขนาดไหนครับแต่ผมใส่ห้าช้อนครับผม แล้วก็ตามด้วยนมนมสดครับผมใส่ไปเลย ใส่นมสดลงไปเลยครับผมสักสี่ห้าช้อนก็แล้ว เออ วันนี้ผมใส่ให้มันหย่องเลยครับผม พอใส่เสร็จแล้วครับผมตามด้วยไข่ไก่ที่เราเตรียมไว้ครับผมห้าฟองครับผมใส่ลงไปเลยนี่ไข่ไก่ครับผม ใส่ลงไปเลยครับ เดี๋ยวเรานำการไปปั่นครับผม เดี๋ยวเราทำการปั่นเลยครับผม เป็นอันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเรานำไปนึ่งครับผม วิธีต่อไปเราทำเราจะทำหน้าขนมครับผมเราเอาน้ำตาลทรายประมาณสี่ช้อนโต๊ะใส่ลงไปครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำครับผม ใช้ไฟกลางและไฟอ่อนครับผมค่อยๆเคี่ยวให้มันเหลืองเลยครับหรือให้มันแตะ มีไหม้เกรียมๆเล็กน้อยครับผม เราทำการเคี่ยวให้เป็นยางเลยครับผม ตอนนี้ได้สีตามที่เราต้องการแล้วครับผม พอครับผมเดี๋ยวเรานำไป เทเลยครับ เรานำน้ำตาลที่เราเคี่ยวไว้มาเทครับผม สุดยอดแล้วก็เกลี่ยให้เข้ากัน เสร็จแล้วเรานำขนมปังกับนมที่เรามาปั่นเทลงไปเลยครับผม ใส่ขนมปังกับนมเทลงไปเลยครับ ยอด เราได้นำไปนึ่งครับผม แล้วก็ทำการปิดฝาครับผม เดี๋ยวเรารอทิ้งไว้ประมาณสัก ยี่สิบนาทีแล้วค่อยมาดูว่าหน้าตาจะเป็นแบบไหนครับ เดี๋ยวเรามาทำการเปิดดูครับผมว่าหน้าตาจะเป็นแบบไหนครับ ว้าว เดี๋ยวดูข้างในก่อน สุกเป็นที่เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเรานำขึ้นมาดูเลยว่าหน้าตาจะเป็นแบบไหนครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันครับ ร้อนมาก ขอบอก
ร้อนมาก
โอ้ยโอ้ยร้อนร้อนร้อน โอ้ร้อนมากเลย
ไม่ร้อนมาก
ร้อนมากร้อนมากร้อนมาก โอ้ย
ว้าว
เป็นไงบ้างครับ น่ารับประทานไหมครับผม
ว้าวเย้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 
น่ากินมากเลยครับ ลูกดีใจมากเลยครับ สุดยอด เป็นไงบ้างครับ น่ารับประทานไหมครับผม
เป็นไง
พุดดิ้งครับผม เป็นไงครับ น่ารับประทานไหมครับผม พุดดิ้งครับ ทำเองกับมือเลยวันนี้ครับ ผมดูหน้าตาน่ารับประทานมาก สุดยอด สวยงามมากเลยครับ เดี๋ยวทำทำทำการผ่าตัดกัน ผ่าเลยครับ เราจะไม่ได้ผ่าตัดแล้วครับ พูดผิดครับผม ผ่าชิมดูมัน ขนาดไหนครับผม ดูไส้ครับ ดูไส้ อืม
มีข้างหน้าเลย
เออ อร่อยมากเลยลูก
อันนี้เอมี่มีชา
เออ
อยากกินพิซซ่าอ่ะ
ยังไงครับ นี่ตัดให้ดู แหวกให้ดูเลย
ให้ดูเลย
สุดยอด
สุดยอด
เยิ้มๆครับ พุดดิ้งไข่ครับผม
มีที่ไข่
พุดดิ้งไข่ขนมปังครับผม ทำเองครับ ลองทำครั้งแรกครับ
ไข่น้ำปลากุ้ง
ลองทำครั้งแรกครับผม น่ารับทานมากเลยครับ เดี๋ยวลองชิมดูก่อน อื้อหือ เยิ้มอร่อยมากเลยครับ สุดยอด
เยี่ยมไหม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สุดยอด
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยมากเลยนะ
ใครชอบคลิปนี้นะครับ ให้กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องตั้มบ้านๆด้วยครับ เผื่อจะมีคลิปใหม่ๆให้ท่านรับชมครับผม ขอบคุณมากครับ